สวัสดีครับ วันนี้ ข้าวสวนจะอมกันนะครับ มาตัดจะอม แต่ว่า ก้นลงง่าย สองง่าย สองครั้ง จะอมแตกยอดทั้งเม็ด ตัดจะอมไปค่ายกันเลย ออกยอดแน่จะหมด ว่า ตัดยอดออกหมดแล้วก็ เออได้ตัดแต่งใบยอด แล้วใส่ปุ๋ยว่างก็ในตัวอยู่ เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ยอด งามเหลือเกิน นี่ก็น่าปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยนะรอดูแรงมันใส่ไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็มันนี่ตายอยู่ดูแรง โดดโดดเลย นี่ต้องตัดตัวเดียว ตัดไปขายนะครับ ตัดไปขาย อันนี้มันกลาด ก้อนนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ตอนมันยังเล็กเพิ่งปลูกนี่ครับเพิ่งปลูก ต้นมันยังเล็กเพิ่งปลูก ผมมา จะอมที่นี้นะครับ จะอมที่บ้านเขาไกลนะ มันมีน้ำครับ ไม่ใจเหมือนกับผาอีสานผาเนื้อ มันมีจะอมไหลน้ำอยู่กันนะครับแต่ที่บ้านเขาไกลนี่ จะเป็นน้ำ จะมีน้ำถ้าตัดก็ค่อยๆตัด ถ้าว่า ถึงลังนะ ยอดยอดดูดิ ตาลึงลังเนาะ มันก็ตำมันก็บาดมือ ยอดยอดดู ตอนนี้มันช่วง เอ่อหน้าแรงเนาะเพิ่งปลูกตั้งต้นเล็กเลยยอดมันก็เลยอย่างเล็ก อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยมัน เนี่ยว่าตัดยอดออกไปหมดไปใกล้หมดเลยค่ะ มาตัดแตงเลยก็ใส่ปุ๋ยสักทีว่าง คนให้ตัวนะครับ ผสมเอายอดใหญ่ผสมยอดเล็ก มัดสิบบาทสิบบาท เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ เอ่ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ